วันนี้เราจะ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศยามเช้าของวัดถ้ำพระผาป่องในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ความหนาว หรือหมอก ความสวยงามของหมอกเราจะได้เห็น ในความสวยงามของหมอก บรรยากาศยามเช้าของวัดถ้ำพระผาป่องวันนี้ หมอก จะมีความสวยงาม ของหมอก ในยามเช้าวัดถ้ำพระผาป่อง เห็นความสวยงาม ของหมอกเดี๋ยวจะพาไปชม เมฆหมอกบางคนบางท่านบอกว่าไม่ค่อยเห็นหมอกสวยงาม ในยามเช้าของวัดถ้ำพระผาป่องเราจะเห็น หมอก สวยมาก หมอกสวยมากในยามเช้า ของวัดถ้ำพระผาป่อง ในวันนี้ อากาศบรรยากาศในตอนเช้าของวันนี้ที่ยี่สิบ เอ็ดที่ยี่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะเห็นความสวยงามของเมฆหมอก เดินไป ฟ้าหลัว ฟ้าหลัวดีสวยงาม เดินไป นี่ รถมาต้องได้ได้เปิดไฟตลอดมัน ความหนาของความหนาของหมอก ความหนาของหมอกในรถกำลังวิ่งมา ต้อง ต้องเปิดไฟตลอด เราเดินมาดูชมบรรยากาศ วัดถ้ำพระผาป่องบ้านขัวสูงตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารในยามเช้าวันนี้ เห็นเห็นหมอกก็อยากให้ชมหมอกกัน เราจะมองไปบนถนน ไปไม่นานก็จะหายไปเลยเพราะว่า หมอกมันจะปิด หมอกปิดบังเลย สวยงามมาก อันนี้อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าจะจะเทียบกัน กับตั้งแต่สมัยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนหมอกจะหนา ขนาดสิบเมตรนี่มองไม่เห็นกันเลย ห้าเมตรสิบเมตรมองไม่เห็นกันเลยหนาแน่นจริงๆแต่ตอนนี้บรรยากาศ อากาศ ก็อยากถูกธรรมชาติอยากถูกทำลายไป ในทางเข้าทางเข้า ทางเข้าถนนทางเข้าวัดถ้ำพระผาป่องที่จะขึ้นไปข้างบน มองขึ้นบนบนเขาไม่เห็นเลยมิดเลย วันนี้มิดเลยเพราะอากาศ เมฆหมอกหมอกมันจะปิดบัง หมอกปิดบังหมดเลยวันนี้ มองไม่เห็นขึ้นมองขึ้นข้างบนไม่เห็นเลย เห็นพอลางๆเราจะเห็นพอลางๆเห็นลางๆบนภูเขาพอลางๆ บรรยากาศในเดินทางเข้า ทางเข้าที่จะขึ้นไปบนภูเขาวัดถ้ำผาป่อง ที่จะเดินขึ้นบนภูเขาวัดถ้ำผาป่อง เนี่ย มานี่ อากาศบรรยากาศเดินเข้ามา เราจะเห็นป้ายทางเข้า สักการะหลวงพ่อนำโชค นี่บรรยากาศยามเช้าของวันนี้ อากาศสวยงาม เดินไปสักหน่อย พาเราเดินไปสักหน่อย อากาศเย็น หมอกสวย ชมหมอกสวยงาม ในยามเช้า และมีสระน้ำ แล้วก็จะมีปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆเยอะเลย อยู่ ระหว่างที่สระน้ำมีปลาตะเพียน ตัวใหญ่ๆต้องมาให้อาหารปลาทุกวันอย่างนี้ ที่นี่จะมีปลาตะเพียน ปลาตะเพียนเยอะเลยนะนี่ ทางเข้า ทางเข้าวัดถ้ำพระผาป่อง อันนี้มาชมแค่นี้ก่อนบรรยากาศวันนี้ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชม